หนาแต่แม่
ไปแต่งหน้าเนี่ยมันทั้งขาว
เออ แต่แจ้งหนาไงไปยังเนียงขาว
พอแกเดี๋ยววันนี้วันเกิดพี่อาร์ตธนากรนะครับแล้วก็อาร์ตธนากรก็ได้เป็นเจ้าภาพนะครับเลี้ยงอาหารวันนี้มีอะไรบ้างเรามาดูกันนะครับผม อ๋อมีอย่างแน่ครับ
อันนี้น้ำยาตีน ไก่จ้า
ขนมจีนน้ำยาตีน
อันนี้เป็นลอดช่อง
ลอดช่องครับลอดช่องโอ้มีทั้งหวานทั้งข้าวนอก ขนมปัง กับไอติมโอ้อาจารย์เอา บัก ที่เอาถ้วยมาเลยติ
จ้า จาน
กินไอติมไม่ได้ดอกผมไอ
ได้อันหัว
ไอไอคอร์ด เจ้าคือบ่เอาจอกน้ำมูเจ้าคือเอาตะถ้วยแท้
แล้วสิหัวกินมื้อเช้าแม่ แต่ว่าแล้วสิหัวไปกินมื้อเช้า
นี่นะครับพี่อาร์ตเลี้ยง โดยมีพี่แป๊กนะครับจากแม่ครัวจากบ้านแฟน โอ้ยอยากกินเอ๊ะนั่นแม่แต่ว่าคือไอแท้ สวัสดีครับจากบ้านแฟนบอยศิริชัยวันนี้ไอติมนี่ของบ้านแฟนเป็นบอ เอาไอไอติม ไอติมแล้วก็ไก่ใส่ไก่ทอดเนี่ย หมดแล้ว ไอติมแล้วนั่นนั่น เอาไปล่างเม็ดนาย
น้ำอยู่ทางนี้ครับ
อ่าของบ้านแฟนวันนี้มีไอศกรีมแล้วก็ อย่างอีกไก่ทอดนะครับส่วนของแม่นมอาร์ตก็คือ
นี่เด็กก้อนเนี่ย
ขนมจีนน้ำยาตีนนะครับแล้วก็ลอดช่อง เอาเอา
นี่ห้องเย็นบ่ครับ
น้ำยาตีนไก่เอาลอดช่องให้กินเนี่ย
ไอ้เจ้าเงาเนี่ย
เอาจังน้อยก็ได้นะ เออครับ ช่างแต่งหน้า ช่างแต่งหน้าให้เต่าพงเนี่ย โอ้แม่แต่งไปแล้ว อาหารผมวันนี้สนามอาจจะคับแคบนิดนึงนะฮะแต่แต่ก็โอเค ก็เป็นพื้นแบบพื้นหญ้า นี่แหละว่าอยากเข้ามาเล่นในพื้นนั่นเสียเพราะว่าเวลาเอารถเอารถเอาอะไรมาเหยียบมาย่ำอย่างเงี้ยมันก็กลัวสนามเขาเสียนะครับ ครับได้ครับผม
ไม่ควร กล้อง กล้องไหน
ถ่ายเลยครับผม
ได้ไหมมิ่ง
ครับ ขอบคุณครับเราปักหลักอยู่ที่ยโสธรสามวันเลยนะครับ แต่ก็ย้ายเวทีอยู่ก็ย้ายสถานที่เหมือนเดิมแต่ว่าอยู่ในเขตจังหวัดยโสธร ครับ